ว่า
เอองั้น
เออ
<laughs> มันก็อยู่ที่ดวงด้วย
เองก็ช่วยเหลือมันอ่า
ครับ มันเป็นที่ดวงเนาะ
ค่ะ
อ่า
สมมติแกให้มา98ก็คงจะได้ปลดหนี้กันทั้งประเทศเลยเนาะ
อ่า
598นี่เนาะเสียดาย
อ่า มันผิดไปแต้มหนึ่งเนาะ
วิทย์ ครับวิ่งผิดไปแต้มหนึ่ง
มันให้597มันออก598เว้ย
ครับ โอ้ขนลุกเลยเนาะ
อืม
เกือบแตกสามตัวเนาะค่ะ
แอดมินขนลุกเลยแสดงว่าแกแม่นพอตัวเลยเนาะแม่นมากเลยเนาะนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวให้คุณยายเตกตามให้อีกเนาะนะครับ
เดี๋ยวจะตามให้อยู่ตามทุกงวดแหละแม่ก็ซื้อทุกงวดเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
คุณแม่ได้นำเพิ่นบ่ค่ะงวดนี้
เออก็จะได้อยู่แต่ว่ามันจะได้มากได้น้อยมันจำไม่ได้รู้ว่าซื้อไปเท่าไหร่นี่นะแต่ยังได้น้อยก็ตัวละร้อยแหละ
อ๋อ โอ้ตัวละร้อย
อืมแต่เลขเจ้าของผิดนะ
<laughs> ครับ
<laughs> เลขคำนวณผิด
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันตรงกันกับเลขคำนวณคุณยายจั่ง
อืม
ก็จะได้หลายอยู่
สิมักหลายเนาะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อืม ที่นี่อันความฝันของตะเหลิมเนี่ยตะเหลิมแกเล่าว่าไงนะ
วันแบบลิงการ์ด
แกเล่าบอกคนนั้นบอกคนนี้ตั้งหลายคนเนี่ยเนาะ
หลายคนเองแต่ไม่มีใครเอาตามเก่งไม่เคยเล่นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
เมื่อเช้านี่แอดมินมาเนาะตะเหลิมแกก็มาเล่าความฝันให้ฟัง
อืม
ตาเนี่ยฝันว่าโดนปิงกัดอัน
อืม
ค่ะ
ยิบยังไงก็ยิบไม่ออกก็แกก็เลยตีเป็น89
เออ
อืม
ไอ้ที่นี่แอดมินนี่ก็เลยไม่ได้สนใจแต่ว่าก็พูดในไลฟ์สดอยู่เนาะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับพูดในไลฟ์สดเมื่อเช้าไลฟ์สดจะเตกเนี่ย
อืม
89เลยเนาะตะเหลิมฝันแม่นเนาะเดี๋ยวงวดหน้าจะได้ตามความฝันตะเหลิมให้ FC อีกเนาะ ครับ ที่
FC ไม่มีใครถูกเลยนี่เอาแต่สามตัวนี่สองตัวไม่เอานี่
ครับ
มีจีดีอยู่ค่ะแม่
เออ
เพิ่งอันเพิ่นบ่ได้ตามนำเนาะมันหลุดเนาะงวดเมื่อกี้
เออ
อืม
อืม
ก็เสียดายไม่มี FC ตามเนาะเป็นตัวนิ่นด้วยเนาะ97นี่
ค่ะ
อืม
งวดนี้ไม่ได้ตามค่ะเพิ่นว่าส่วนมากก็ไม่ได้ตามกันเยอะเลยแม่
อืม
โอ้มีแต่คนไม่ได้ตาม
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรงวด
แต่ว่าเวลาเข้านี่มักสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
เลขลูกชายนี่
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอ้ยไม่มีใครตามเลยกินไม่กล้าให้กิน
<laughs> เขาก็ดูแบบจังหวะอย่างนี้หรือเปล่าเนาะมันแล้วแต่จังหวะถ้าเกิดว่าใครมาเห็นก็อาจจะมีคนตามนี่นะ
ค่ะ
อืม
คิดว่าน่าจะมีคนตามมันเนาะแต่ว่าส่วนน้อยเนาะ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยว งวดถัดไปนี่ เขาจะให้แบบเดิมไหมหรือว่าไงครับยายเต็ก
จักเดี๋ยวค่อยดูก่อนค่อยดูก่อน
หรือว่า อ๋อ
อืม
มันต้องได้วันออกจนได้แหละ
ค่ะ
นะ
ครับ
มัน
แต่ว่าเพิ่นสิมีให้ก่อนบ่ค่ะแม่หรือว่าต้องรอวันออก
มันจะ มันก็คงจะทำก่อนนี่แหละแต่ว่าเองไม่ได้โทรไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ
อืมครับ
อืม เดี๋ยวจะลองโทรดูก่อนวันออกก่อน
ครับ
อืม
ก็ลองดูก่อนเนาะเผื่อว่า FC จะได้ไปหยิบลอตเตอรี่เนาะ
นะ นะ
นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าแม่นเนาะที่แกให้มา 97เนาะ
นะ อ่า
ถ้าหยิบลอตเตอรี่ถ้าเกิดให้มาก่อนก็น่าจะหยิบลอตเตอรี่ทัน
ค่ะ
นะ
ครับ
FC บอกว่าคุณยายข่อยบ่มีโชคข่อยเบิ่งอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้หยิบเพิ่นนะ
อื
อ่า
ม
<laughs> ค่ะ
โอ้มีแต่คนดู
ก็เห็นหลายอยู่เด้มื้อเช้าเนาะ
ครับก็คนดูเยอะอยู่นะ
ค่ะ
คนดูก็โอ้หลายหมื่นเนาะแต่ละช่องแต่ว่าก็
ค่ะ
FC อาจจะไม่ได้ตามอาจจะดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆก็ได้เนาะนะ
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็คือ ยายคือกันนั่นแหละแต่ว่า
ครับ
มันไม่มีในเลขข้างนอกเอเลขเจ้ากำลังวันนั่นเองน่ะมันก็
ค่ะ
ครับ
เลยพลาดไป
ครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลข
มันก็มี 86อยู่
มี86
อืม
อืมครับ
แต่มันไม่ออกให้86มันออก85
อืม ครับ
เอ้ยออก89มีอยู่86มีอยู่
ฮุกก็บ่มี
มีไหมวะ
พวกมีบ่ไม่มีไม่ใช่เนี่ย
มีอังเวยกูนี่โอ้โอ้มี87ด้วยเนาะ 87
ค่ะ 87
อืม 87
เออเออเออ มันเผาแล้วก็สักเป็นลืม
ครับ
เลยลืมเนี่ย
อ๋อ FC บอกปล่อยวันหวยออกมันไม่มีลอตเตอรี่สงสัย FC ก็หยิบไม่ทัน
นะ นะ
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราสิลองตามให้ FC เนาะบัดเทื่อเพิ่นใจดีเพิ่นส่งมาให้เร็วเนาะค่ะเนาะ
นะเดี๋ยวที่
ครับ
ค่ะ
โทรก่อนวันออกดอก
ครับ
ค่ะมันว่ายังไงก็ค่อยเอาวันออกเอง
ครับก็เอาก่อนมันออกเนาะให้หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ค่อยมาเน้นมันออกอีกทีอย่างนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> อ่า อืม
ครับเพราะว่า FC จะได้หยิบลอตเตอรี่ทันอันนี้ก็ไม่น่าจะมีใครได้ทันเนาะเพราะว่ามันกระชั้นชิดเกินไป
มันกระชั้นชิดนะเองแต่ซื้อลอตเตอรี่นะคงซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่าใครจะไปหาใส่ทันเนาะ
อืมครับ ครับ
ก็ซึ่ง
ไม่ใช่อยู่ใกล้ บ่อนขายคนเนาะ
อืม
นู่นมาเลย
<laughs> ครับ
ไม่เป็นไรเราค่อยๆเอาคนละ
ครับ
ให้แกฟันก่อน
แล้ว ครับ
ค่ะ
อืม
คืองวดก่อน มันหลุดเนาะงวดนี้เพิ่นเลยส่งให้ช้าเนาะ
อืม
งวดนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่แน่เราก็
อืม
อืม
อาจจะได้เร็วขึ้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
FC ว่าโอ้ยเสียดายเมื่อเช้าดูอยู่แต่ไม่ได้ตาม
อืม
ค่ะ
<laughs> ตะเหลิมตะเหลิมบอก98ไม่ได้ซื้อ <laughs> ตะเหลิมเรียกใหญ่เลย เสียดายเนาะ
ค่ะแต่เริ่มกับฟันแม่นคือกันเนาะค่ะ
ครับตะเหลิมกับฟันแม่นคือกัน
อืม
แต่เสียดายก็ทางแอดมินก็ไม่ได้ตามเนาะแล้วก็ไม่ได้เอาลงช่องให้
อืม
FC ด้วยแต่ว่า
มีแต่เว้ากันซื่อๆเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าลักๆก็เอาเลขมาตั้งใจมาเอาเลขลูกชายเลยเนาะนะครับ
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวงวดหน้าแก้ตัวใหม่
ครับ
งวดนี้นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่
อืม
ครับ
97 8998 นะคะ
อืม
ของแกนี่เป็นเลขน่าจะเป็นเลขคำนวณเลยเนาะยายเตกเนาะ
แม่ว่าไม่ได้ถามมันไม่ได้คุยกันเลยนะเมื่อวานเนี่ยมันเลิกงาน5 โมงหน่อยเองก็จะออกเลย
ครับ
เกือบจะไม่ได้เลขนะเมื่อวานนี่เนี่ย
คือพ้อกันแป๊บเดียวเนาะค่ะแม่เมื่อ
อืม
อ่า
วานแม่เดินทางไปหาลูกชาย
อืม
พ้อกันแป๊บเดียวหนึงเนาะค่ะ
แน่ ก็มันไปขายของกลับมา5 โมงเมื่อไหร่เองก็บ้านไกลด้านโน้นจะมืดดิ
ครับ
ที่นี่เลยว่าเอารอลูกจากนี้ก็เธอได้ลูกรดน้ำให้ได้นะเองก็เลย
ครับ
แน่นอนแม่เอาเลขดาวว่างี้ <laughs> มันก็จดให้จดให้
อืม ครับ
ค่ะ
ทุกที่มันจะหลายตัวนะงวดนี้มันอัดให้ตัวเดียวเนาะสามตัวเนาะให้ตัวเดียว
ค่ะ ให้ ให้ตัวเดียวแต่ว่าตัดออกมาให้เนาะ
ตัดออกมาให้
ครับ
57 58เอ้ย86 97นี่ตัดออกมาให้
อืมครับ โอ้บางงวดแกก็ให้น้อยบางงวดแกก็ให้หลายเนาะ
งวด บางที่ก็มันดูแต่มันทำเนี่ยเอง
ครับ
เองเราไม่เคย ลองได้คุยกันของวันของวีเจอกันทางของวันก็ได้คุยกันศึกษากันเฮแต่ว่าอันนี้กระทันหันเถอะ
ค่ะ
ครับอืม
เกือบจะไม่ได้เรื่องนะเมื่อวาน
คือเป็น ค่ะ เป็นเทศกาลพร้อมเนาะไปช่วงเทศกาล
ในเขาเล่นในนั่นเฮ่เฮ่ได้เล่นในรถน้ำกันนั่น
ค่ะ แต่ก็บ่ได้พูดคุยแต่ว่าก็ได้ตัวเลขมาเนาะค่ะแม่
ในเองได้ตัวเลขมา จดให้มา
FC บอกขอให้คุณยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
แข็งแรงเลย
<laughs>
เดินจะไม่รอดแล้ว เมื่อวานนั่งรถก็เมื่อยเบิด
ค่ะ
มาติดอีกเขารถน้ำ ตั้งออกมา6 โมงเนาะติดอีก2
ครับ
ทุ่มกว่าดูอะ
อืม
ออกไม่ได้เลยรถแน่นเปรี้ย
กว่าจะมาถึงบ้านนี่นะ
กว่าจะมาถึงบ้านอีก6 ทุ่ม
โอ้หกตุ่ม สมพ่อแต่คุณยายไม่ฝันเนาะ
มันได้ฝัน
<laughs> ไม่ได้ฝันด้วยไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
<laughs> ครับ อืม
แต่เราก็ได้เลขลูกชายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แน่
อืม มี FC คอมเมนต์มาถามว่าว่าทำไมบ้านยายเตกใหญ่เทวะ <laughs> เห็นบ้านยายเตกในไลฟ์สด
เออ อืมอืม
มันกว้าง
เออบ้านยายเตกกว้างนะต้นนู้นก็ต่อต้นก็ต่อไปอีกต่อไปข้างหลังอีก
อืม อืม
ได้โชคนำลูกชายเนาะค่ะแม่
นะ
ครับ
<laughs>
อืมก็ให้
ไอ้งวดนั้นมันให้มาเนี่ยเราก็ย้อนหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันให้842โอ้ตัวเดียวเป๊ะเลยนะ
โอ้ งวดนั้นน่ะแตกสามตัวเลยบ่ค่ะ
อืม
สามตัวเลย
แม่
อืม
ที่นี่มันไม่ค่อยได้มันได้อย่างนี้แหละได้แบบว่า
ครับ
ได้หางเบิ่งได้หัวเบิ่งอย่างนี้นะต้องจับเอาต้องเล่นแล้วต้องจับเอาอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ โอ้แค่นี้
ถือว่า
ก็ถือว่าแม่นเลยเนาะ
อ่า
เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเลขลูกชาย
ครับ ก็เดี๋ยวให้ FC กดรอเอาไว้เนาะนะครับกดรอกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายกับแอดมินเนาะเดี๋ยวจะมาตามให้เนาะยายติ
เออเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะบอกดอก
ครับ
อยากให้ถูกกันทุกคนนั่นแหละพวก FC ก็ได้
ครับ
ไอ้ยายก็เนาะ
<laughs> ครับ
มันก็เก่งไม่ถูก
ครับ นะครับและนี่ก็เป็นหลักฐานเก่าของเลขลูกชายคุณยายนะครับผมที่ส่งมาให้วันเลขออกเลยเนาะ FC หลายท่านก็จะเห็นอยู่นะครับผมว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแต่สำหรับ FC ท่านไหนที่ยังไม่เห็นเนาะก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผมก็คือว่าเน้นตัวนี้เลย97แล้วก็89เลยนะครับ ครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผม ก็เดี๋ยวทางช่องนี้จะตามให้แบบด่วนๆเลยนะครับผมให้ FC กดรอเอาไว้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ